ก็สวัสดีสมาชิกช่องหยิบมาส่องทุกท่านนะครับผม สวัสดีกันหลัง ออกรางวัลใหญ่ วันหวยออก หลายท่านก็คงจะโชคดี happy หลายท่านก็คงจะผิดหวัง เป็นเรื่องปกติครับผม งวดนี้ไม่โดนงวดหน้าเอาใหม่ครับ ยังมีโอกาสให้แก้ตัว สำหรับใครที่ โชคดีมีลาภก็เจียดเงินมาเช่าบูชาพระกันนะครับผม วันนี้ก็มีพระมานำเสนอมาให้ส่องมาแบ่งปัน ไม่มากครับผม7รายการนะครับผม ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะครับ ช่องทางการติดต่อ 0657755682 เช่นเคยนะครับผม เรามาเริ่มองค์แรกกันเลยครับผม องค์แรกจะเป็น คะแนนนะครับผม คะแนนพิมพ์ทรงเจดีย์นะครับสวยๆเลยครับ เนื้อสายวัดระฆังแน่นอนครับผม เนื้อสวยๆเลยครับ สังเกตว่าจะมีเม็ดมวลสารเล็กๆๆนะครับผม ที่ในเนื้อพระ ชอบองค์ไหนรักองค์ไหนศรัทธาองค์ไหนขอรูปเพิ่มเติมได้นะครับที่ 0657755682 นะครับ คะแนนตรงนี้เปิดที่500 บาทนะครับผม รายการที่2นะครับผม เป็นหลวงพ่อเงินนะครับผม หลวงพ่อเงิน เนื้อเงินนะครับองค์นี้ ดูยางเงินออก สีคล้ำๆนะครับผม เป็นเงินคล้ายๆกับเนื้อเงินคล้ายเนื้อเงินบาทเหรียญบาทเก่าของเรานะครับ ไม่แน่ใจว่าสร้างปีไหนเหมือนกันนะครับผม เป็นเนื้อเงินเก่า น่าสะสมครับผม500 บาทนะครับ รายการที่3เป็นหลวงพ่อเงินมากันนะครับผม เป็นเนื้อทองผสม หล่อโบราณนะครับ น่าจะเป็นพิมพ์นิยม น้ำทองกระจายเลยครับตรงนี้ รอยตะเข็บด้านข้างชัดเจนนะครับ องค์นี้ก็500 บาทนะครับผม ต่อไปรายการที่4นะครับ รายการที่4เป็น น่าจะเป็นงา แกะรูปช้างนะครับผม เก่าๆ ไม่ทราบเกจิไม่ทราบอาจารย์นะครับผม แต่เป็น งาช้างแน่นอนครับ สวยๆช่ำๆ มีเจาะรูด้านบนด้วย รายการนี้ก็500 บาทเช่นกันนะครับผม รายการที่5ครับผมเป็นพระปิดตาเนื้อผงพุทธคุณ องค์เล็ก องค์เล็กๆน่ารักครับผม อันนี้ไม่ แน่ใจเหมือนกันนะครับผมว่า เกจิไหนวัดไหน แต่สวยครับ เนื้อหาได้เก่า รูปทรงสวยครับผม ไม่แน่อาจจะเป็นปิดตาทางเกจิที่มีชื่อเสียงโด่งดังอยู่ก็เป็นได้นะครับผม500 บาทนะครับ รายการที่ 6 ครับผม รายการนี้เป็น วันทาหรือเปล่าครับ พิมพ์วันทาวัดพลับ สวยทีเดียวครับผม น้ำหนัก ก็มีน้ำหนักมากด้วย ดูให้รักดูให้ชอบดูให้ศรัทธานะครับผม ทักทายพูดคุย หรือจะคอมเมนต์ ใต้คลิป ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะครับผม รายการนี้ก็500 บาทนะครับ รายการสุดท้ายนะครับผมเป็น นี่เลยครับ ขุนแผน วัดกระชาย เนื้อดินเผาเก่ากึกครับผม เนื้อยังกับหินเลยครับ เนื้อเป็นหินไปแล้วครับผม มีรอยตัดนะครับดูรอยตัดยังกับ รอยตัดดินยังกับเป็นรอยตัดไม้แข็งๆไปงั้นนะครับ เก่ามากครับผม รายการนี้ก็500 บาทนะครับผมคุ้มค่าเลยครับ500 บาทได้ทั้งซีล ไปตัดแต่งกันครับ ก็จบกันไปแล้วนะครับผมสำหรับ EP นี้ พระก็เริ่มจะหายากไปนิดนึงนะครับผม ก็พยายามจะหาที่ ดูแล้วว่ามีพุทธคุณ เป็นของแท้ เป็นของที่ดูดีมานะครับผมมาแบ่งปันพี่น้อง สมาชิก ราคาอาจจะ มีราคานิดนึงเที่ยวนี้ ต้นทุนมาเยอะหน่อยครับผม ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะครับชอบองค์ไหนทักรักองค์ไหนศรัทธาองค์ไหนก็ทักมา คลิปนี้ก็ขอกล่าวคำว่าสวัสดีนะครับผม